มาเจาะลึก Google Gemini ใน Google Workspace 15 แอปพลิเคชันกันดีกว่าครับ มาดูกันว่ามันสร้างประโยชน์ในเชิงธุรกิจแบบไหนได้บ้าง คลิปนี้เจาะลึกมากแน่นอนไปดูกัน พูดเลยว่าหายไปนานแล้วก็งานยุ่งสุดๆ ทุกคน แต่วันนี้ที่มาทำคลิปนะครับ ก็เพราะว่ามีสปอนเซอร์ใจดีอย่าง True Business นะครับ ทักมาถามว่า คุณแม็กเห็นรีวิวหลายตัว แล้วมารีวิวตัวหนึ่งไหมคือ Gemini for Google Workspace ผมตอบรับไปทันทีเลยนะ ทุกคนบอกว่าอยากทำคลิปนี้เหตุผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมเป็นเจ้าของธุรกิจ ผมมีน้องๆในทีมเนี่ย60-70 คนนะแล้วผมก็เพิ่งตัดสินใจกับทีมครับในการจ่ายตังค์อัปเกรดจาก Google Workspace ธรรมดา ไปเป็น Google Workspace ที่มี Gemini อยู่ในนั้นด้วย แล้วเพิ่งอัปเกรดมาประมาณสัก 4-5 เดือนมั้ง จริงๆ มันถูก force ในการอัปเกรดตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะนี่ถ้าใครได้ดูเมื่อกี้ลอง search Perplexity ของผมมาใช้ Google Workspace มาประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ พอต้นปีเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ตอนแรกอยากจะจ่าย Gemini เพิ่ม นะตอนนั้นนะทุกค่าย ถ้าจะจ่าย Gemini เพิ่มต้องจ่าย 20 เหรียญต่อ Account ต่อเดือน ไม่ไหว อยากให้น้องๆใช้ AI แต่จ่ายไม่ไหว ก็เลยรอ แต่ต้นปีทั้ง 2 ค่าย ทั้ง Microsoft กับ Google เปลี่ยนแพ็กเกจเหมือนเพิ่มราคามากขึ้นนิดนึงอ่ะต่อ Account อ่ะ เนี่ยจากที่ดูนะ 7.2 เป็น 8.4 แบบเนี้ย แล้วใส่ Gemini แบบเวอร์ชัน Pro มาให้ฟรีเลย คือสร้าง VO ได้ 3 คลิปต่อวันนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออนั้นรอรอ พอมันครบ loop พอดีเราก็เลยเพิ่งอัปเกรดมาเป็น Gemini for Google Workspace แปลว่าน้องๆ ตอนนี้ของผมทุกคนสามารถใช้ Gemini ในเครื่องได้ เนี่ยบอกพิมพ์ไปในกลุ่มว่าซื้อให้เรานะ ลองใช้กันให้คุ้มนะ บริษัทไซส์ SME ของผมอะอยากให้น้องใช้ AI เราก็เป็นคนสอน AI ในองค์กร เรารู้ว่าองค์กรน่ะถ้าต้องจ่ายค่า AI ให้พนักงานทุกคนน่ะมันแพงมาก อันนี้มันจ่ายเพิ่มไม่เยอะ เราก็รู้สึกว่าเออเป็น opportunity พอ True Business ติดต่อมา ก็เลยรู้สึกว่าเออใช้โอกาสเนี้ยนั่นแหละในการแบบทั้งทำคลิปด้วย ทั้งเข้าใจด้วยว่าแอปแต่ละตัวที่มันผูกมาฟรีๆอ่ะไม่ฟรีสินะเราจ่ายตังค์ผูกมาให้ใน Google Workspace อะมันทำอะไรได้บ้าง ก็เลยพยายามแบบค้นหาเจาะลึก Research เนาะแล้วก็ออกมาเป็น 15 ฟีเจอร์หลักนะ เรียกว่า 15 แอปหลักเลยแหละ ที่ Gemini สามารถทำได้ในแอปต่างๆของ Google เลย อยากจะลองพาทุกคนใช้ Gemini อ่ะในการช่วยเจ้าของธุรกิจ SME แบบผมเนี่ย หรือแบบหลายๆ คนน่ะที่กำลังดูอยู่ว่าเราควรจะมีระบบใช้ในองค์กรไหม แล้วถ้าจะมี Google Workspace เหมาะไหม แล้วถ้า Google Workspace เหมาะการมี Gemini มาด้วยมันคุ้มค่าไหม เดี๋ยวคลิปนี้ไปเจาะลึกกันเลย โอเคนะ วันนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาช่วย True Business ขายของด้วยอ่ะพูดตรงๆ ซึ่งในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ถามทีมงานมาผมถามไป 3คำถาม ช่วยสรุปราคามาให้หน่อยได้ไหมงงมากๆเลย อันที่ 2 นะ ผมถามไปว่าแล้ว True Business ต่างจาก GooglePartner อื่นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังบอกเลยว่าเออต่างจริงต่างจริง และ 3 นะครับ เจ้าของ SME ถ้าใช้ Google Workspace นะครับ ที่แถม Gemini มาด้วย กลับไปจ่าย Gemini แบบ Account เดียวๆให้กับพนักงานน่ะ อันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวอันนี้จะมาตอบกัน โอเคเนาะ มาดูราคาก่อนครับ True Business บอกว่ามีราคาแบบนี้ซึ่งไม่แพงเลยนะทุกคน 137.5 ต่อ user ต่อเดือน ถ้าสมัคร 20 ผู้ใช้แรกก็จะบริษัทกลางๆ ไซส์เริ่มแบบเริ่มใหญ่อะอันนี้ก็เป็นราคาที่น่ารัก ซึ่งมี Gemini ไหมมี Gemini ใน Gmail ครับ แล้วก็แชทผ่าน Gemini ในแอปได้ แต่ถ้าผมเริ่มมาใช้อันนี้ละ Business Starter แล้ว ข้อดีคือมันได้เนี่ยพื้นที่2เทราไบต์ครับ แล้วมันก็มี Gemini อยู่ในทุกแอปใน Google Workspace ด้วย Google Drive Sheet Slide เยอะมาก เดี๋ยววันนี้คุยกัน 15 ตัวเนาะ แล้วก็เพิ่ม Notebook LM Version Plus ที่มันจุเพิ่ม 5 เท่ามาได้ด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ เช่น พวกลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์สำหรับอีเมล PDF การนัดการ Booking ในหน้า Google Calendar แบบเนี้ยก็มีในฟีเจอร์นี้มาด้วยนะ มีเวอร์ชัน Business Plus อันนี้ก็จะเพิ่มฟีเจอร์เรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ แต่สำหรับ SME ที่เริ่มต้นหรือเริ่มกำลังขยายไซส์ผมว่า 2 อันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจ วันนี้จะรีวิวอันนี้เป็นหลักนะ Business Starter เพราะว่ามี Gemini อยู่ในทุกแอป อ่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวกลับมาอีกว่า เอาแอปที่ 1 ก่อน Gemini เรียกว่าเจ้าของธุรกิจที่ซื้อแพ็กเกจเนี้ยก็เหมือนจะได้ Google AI Pro มาเลย คือความสามารถใกล้เคียงกันหลายฟีเจอร์มากๆเนาะ Google AI Pro หรือ Gemini เวอร์ชันนี้ก็จะมีเวอร์ชัน Pro ขึ้นมาด้วย ซึ่ง limit หรือเครดิตก็จะใกล้ๆกับเวอร์ชัน Pro เนาะ VO วันละ 3 คลิปวิดีโอ แล้วก็เจออันใหม่ด้วยเนี่ย คือสามารถกด import code แบบนี้สำหรับสาย technical หรือสาย developer สามารถเนี่ยใช้ import code import เข้าไปแล้วก็คุยต่อได้ แต่อันนึงที่ชอบที่สุดคืออันนี้ครับ Gem เหมือนจะอัปเดตแค่เวอร์ชันองค์กรนะ คือ Gem เนี่ยสามารถกดแชร์ กดแชร์ไปปุ๊บนะครับทุกคน สามารถ add น้องๆเข้ามาได้ Gem เนี่ยเป็น AI agent เนาะทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้ AI agent เราเซต AI สรุปข่าว AI อย่างผมเนี่ย AI เลขาสาวเอาไว้ลงปฏิทินให้ผม สมมุติผมบอกว่าสำหรับนักธุรกิจที่บอกว่าแบบอยากหาเทรนด์ต่างๆเนี่ย AI สรุปข่าวธุรกิจ มักจะหาข่าวธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาสรุปแล้วก็อธิบายให้อย่างง่ายๆ สมมุติเราบอกว่าเฮ้ยเราทำ AI agent ขึ้นมาแล้วมัน work แล้วว่าแต่เราไม่มีเวลาเราอยากแชร์ให้น้องเรากดแชร์ปุ๊บมันจะขึ้นมาเหมือนเป็นลิงก์ Google Drive กดแชร์ add อีเมลน้องเลย แล้วความปลอดภัยมันจะเหมือนกันที่เราแชร์ Google Drive ด้วยกันนะน้องที่เราแชร์สิทธิ์ให้ Gem ก็จะมาโผล่ตรงนี้ เขาสามารถใช้แชร์ Gem กันข้ามแผนกได้ ซึ่งฟีเจอร์นี้ work มากๆ ลองคิดดูว่าองค์กรหนึ่งอะสมมติมีคนไม่เยอะนะครับทุกคน เราสร้าง agent นักบัญชี agent นักกฎหมาย แล้วให้ฝ่ายบัญชีฝ่ายกฎหมายเป็นคน set agent นี้ขึ้นมาแล้วแชร์ให้คนในองค์กรได้ลองใช้อะบอกเลยว่าเหมือนมีพนักงาน 20 คน แต่เหมือนมีเลขาเป็น 200 คนในการทำเรื่องต่างๆ พวกนี้ อันนี้คือ killing feature ของ Gem ในเวอร์ชัน Enterprise มากๆเลย 2 Google Doc ครับ มาลองกัน สมมุติผมบอกว่าผมสนใจเปิดธุรกิจร้านกาแฟหรือร้านมัทฉะเอาร้านมัทฉะแล้วกัน สมมุติผมสนใจเปิดร้านมัทฉะเนาะช่วงนี้มัทฉะฮอตฮิตนะผมชอบมัทฉะมานานมากๆแล้วเนาะผมอยากให้เขาช่วยสร้าง business plan สำหรับร้านมัทฉะหน่อย ถ้าเข้ามาปุ๊บเห็นไหมเราสามารถกดแบบนี้ได้นะ กด add แบบนี้นะครับ แล้วสามารถไปดึงไฟล์ต่างๆนะครับแล้วมาทำงานต่อได้ เช่นไฟล์หนึ่งเป็นเรื่อง research เรามาใช้ Google Doc ตัวเนี้ยในการเขียนแผนธุรกิจต่อแบบเนี้ยก็ทำได้ คือลิงก์2-3ไฟล์ออกมาสรุปที่ไฟล์เดียวแบบนี้ก็ทำได้ ประเด็นคือมันยังได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้นเนาะ สิ่งที่มัน challenge อยู่ตอนนี้ แต่สิ่งที่ทำได้คือทำแบบนี้ครับทุกคน ด้านขวา มันจะมีก้อนของ Gemini Alpha ตัวนี้อยู่ Ask Gemini ปุ๊บเนี่ย อันเนี้ยใช้ภาษาไทยได้ จำง่ายๆ ด้านขวาใช้ภาษาไทยได้หมด แล้วก็ใช้เหมือน Gemini นะครับ ช่วยคิดแผนธุรกิจมัทฉะลูกค้าเป็นกลุ่มไม่ชอบกาแฟ แต่ต้องการคาเฟอีนแรงๆ มันคือผมนั่นเองไม่ใช่ผมก็ชอบกินกาแฟด้วย อ่ะลอง mock up แล้วกันนะ เนี่ยเห็นไหม เขาก็จะตอบเราเหมือน Gemini และเร็วมากด้วย ชอบไหมไม่ชอบคุยเพิ่ม ถ้าชอบเสร็จแล้วกด insert insert ปุ๊บจะออกมาทางนี้เลยครับ แล้วก็นี่เราสามารถกดตรงนี้แล้วกด refine พวกนี้ให้ยาวขึ้นให้สั้นลงได้ แต่มันอาจจะยังต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่เท่านั้นนะ เป็นผมผมก็จะคุยด้านขวาให้จบแล้วค่อย copy insert มานะครับ อีกจุดแข็งหนึ่งที่ผมชอบมากกว่าแล้วกันนะ มันคืออะไรรู้ไหมทุกคน สมมุติเราบอกว่า clear history หน่อย อ่ะ นี่คือมันสามารถเรียก Gem อ่ะมาทำงานได้ สมมุติว่าเราทำงานหนึ่งซ้ำๆ เช่น เราสรุป report สรุป meeting แบบเนี้ยทุกสัปดาห์เราขี้เกียจก๊อป prompt มา เราก็ทำ Gem เป็น agent ขึ้นมา เราเปิดหน้านี้ปุ๊บเปิดอีเมลอะไรก็ตาม เราลากลากลากแล้วเราก็บอกว่า Gem ทำงานอันนี้ให้หน่อย อย่างเงี้ยก็ได้ เออ อันนี้โหด อันนี้โหด การเอา Gem หรือ template อะมาไว้ในทุกแอป แปลว่าเราไม่ต้องล็อกว่าแอปใดแอปหนึ่งทุกแอปเราสามารถเรียก agent พวกนั้นมาทำงานได้ง่ายมากขึ้นเนาะ อ่ะ Google Docs เสร็จแล้วไปอีกตัวหนึ่ง Google Slide ครับ เช่นเดียวกัน Google Slide เนาะ ผมบอกว่าผมเปิดเข้ามาแล้วผมบอกว่าตรงนี้เห็นไหมกดปุ๊บมันจะขึ้นมาด้านขวาเลย Create slide about สมมุติผมบอกว่า Google Doc เมื่อกี้แผนทำมัทฉะสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบกาแฟ แต่ต้องการคาเฟอีนเยอะๆ วันนี้ใจสูตรแล้วมันจริงจังปะบอกจริงเป็นคนเล่นไง นี่เวลารับงานลูกค้าเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันจะต้องจริงจังใช่ไหมถามว่าทำได้ไหมณปัจจุบันทำได้ครับ ข้อเสียตรงๆของ Google Slide ไม่ใช่ใช้ภาษาไทยไม่ได้นะ แต่มันทำได้แค่ทีละหน้าโอเคไหมมันทำแบบเนี้ยมันทำได้แค่ทีละหน้า แล้วเราก็กด insert ไป เดี๋ยวมาดูกันวิธีแก้ว่าทำได้ทีละหน้าแล้วเป็นประเด็นไหมนะครับ เรากดที่ธีม คือธีมมันก็ไม่แย่แต่ก็ไม่เท่า Canva ถ้าพูดตรงๆนะ แล้วถ้าเราอยากได้รูปเพิ่มทำยังไงทุกคน สมมุติบอกว่าอยากได้รูปมันมี Nano Banana อยู่ในนี้ เราบอกไปเลยว่า create ภาพ คนวัยทำงาน ถือแก้ว ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังนะ เพราะไม่ได้ใช้ Google Slide น้องๆในออฟฟิศใช้ Google Slide present งานลูกค้า แต่ผมมาใช้ Keynote ในการ present งานลูกค้า แต่ตอน demo เพื่อจะลองดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง ก็รู้สึกว่า เออ เริ่มน่าสนใจ อ่ะ เดี๋ยวลองดู สมมติเป็นแบบนี้ prompt ไม่ดีเพราะไม่ได้บอกว่าเป็นคนไทย อ่ะ สมมติเป็นอย่างนี้ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย อยากให้มันเท่ๆขึ้น เราจะ edit background หรือจะ replace background ก็ได้นะ บอกว่า replace background ขอเป็นฉากหลังเป็นทะเล อ่ะ เห็นไหมไทยไม่ support เป็น sea อ่ะ มัทฉะที่ทานที่ไหนก็ได้ นี่เห็นไหมแก้ได้ หรือจะ remove background แบบนี้ก็ได้ จริงๆที่ผมชอบคือ remove background นั่นแหละ เพราะว่า Canva ทำได้ไหม Canva ทำได้ ซึ่งอันนี้เนียนมากเลยนะ Gemini เก่งอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลเห็นไหมไอ้ Google Slide มันอัปเดตมาสักพักแล้วน่าจะตั้งปีที่แล้วผมเคยรีวิวไปเนาะ สามารถใส่ template ที่สวยนะ สวยจริงๆนะ แบบนี้เราจะหาภาพจากสต็อกที่มี ซึ่งเป็นสต็อกที่ Google หามาแล้ว เนี่ย stock image อันเนี้ยครับ ที่ทุกคนสามารถเนี่ยไปหยิบใช้ได้เนาะ โอเคเลยนะ ใช้ได้ใช้ในเชิง commercial ได้ด้วยจากที่ไปอ่านมา แต่ใช้เอาไปขายต่อแบบเนี้ยไม่ได้ แต่ใช้ในการทำประกอบสไลด์ในการนำเสนอแบบเป็นการค้าแบบเนี้ยทำได้ ส่วนถ้าเป็น Google Image การ search ผ่าน Google เหมือนแบบการ search ผ่าน google.com แล้วกด image อ่ะ อันนี้อยู่ที่ license มี license ให้คนทั่วไปใช้ได้ แต่ต้องระวังไว้นิดนึง แนะนำก็ใช้ผ่าน stock photo ที่ Google หามาให้ดีกว่า โอเค กลับมาเรื่องว่ามันทำได้แค่ทีละหน้า ถ้าเป็นผมผมจะทำยังไง ถ้าใครเคยใช้ gamma.app พวกนี้เรารู้สึกว่าป้อนมา10 หน้า แล้วบางทีบางหน้าเราก็รู้สึกมันไม่ตรง มันเล่าเรื่องไม่ดี เป็นผมผมจะทำอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม ผมจะให้เขาออกแบบ outline ก่อน แล้วผมค่อยก๊อป outline เนี้ยไปทำทีละหน้า โดยการเลือกไฟล์เดิม และสไลด์แต่ละหน้าเราก็จะสั่งพิเศษได้ ชอบแบบนี้มากกว่าเอาจริงๆ ก็รู้สึกว่าเออก็ไม่ใช่bug ขนาดนั้นนะ ถัดไปเป็น Google Sheet Google Sheet เนี่ยฟีเจอร์แรก ๆ ที่มาเลยคือ Help me create table เช่นบอกว่าเราจะขายมัทฉะใช่ปะทำ table ในการนับสต็อกว่าวันหนึ่งขายมัทฉะกี่เมนู กี่แก้ว ภาษาไทยได้อยู่แล้ว มันจะ mock up ตารางมา เราคุยคุยเพิ่มนิดนึง หรือถ้าโอเคแล้วกด insert แล้วเราก็มาแก้ตรงนี้ได้เห็นปะยอดขายรวมเท่านี้ อีกอันหนึ่งที่มาแรงมากมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือเท่ากับ AI เราใส่ prompt ไปก่อน แล้วเราก็ใส่คอลัมน์ไปเลย แล้วมันก็ process ต่างๆ ได้เยอะมาก นี่เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดู ผมพิมพ์ไปว่าเท่ากับ AI suggest solution สำหรับหมายเหตุที่มี แล้วผมก็ไปเลือก field นี้ ลากมันมายาวเสร็จ ผมกด run Gemini ปุ๊บ มันจะไปอ่านค่านี้ของบรรทัดนี้ว่าลูกค้าชอบมาก ต้องทำอะไรต่อ วิปครีมหมดต้องเติมวิปครีมแบบนี้ หรือเป็นตาราง CRM ลูกค้า เราให้เขาสร้าง CRM ลูกค้า ลูกค้าเจ้าประจำมา มาบ่อยมาก ถึงวันเกิดเรามีคอลัมน์วันเกิดแล้ว เราอยากจะส่งอีเมลวันเกิดกลับไปให้ลูกค้า ลูกค้าแต่ละคนมีชื่อ มี preference ไม่เหมือนกัน เราเนี่ยใช้เท่ากับ AI ในการ run สูตรเนี้ย เราสามารถส่งอีเมลแบบ personalize ให้กับลูกค้าได้ เออ นี่โคตรฟีเจอร์ที่โหดมากเนาะ เก่งขึ้นเรื่อยๆ สามารถบอก Error ของตัวเองได้แล้ว หรือมี multiple formula สามารถอธิบายหลายสูตรขึ้นมาแล้วให้เราเลือกสูตรที่คิดว่าน่าจะใช้รีวิวเป็น formula ได้ด้วยแบบเนี้ย นี่เพิ่งอัปเดตเลยนะ เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้ว ถัดไป สมมุติว่าเจ้าของกิจการบอกว่าอยากทำเมนูใหม่ เราอยากจะทำฟอร์มในการเก็บ feedback ลูกค้าเนาะว่าลูกค้าชอบเมนูอะไรบ้างเนาะ เมื่อก่อนเราทำ Google Form เราใช้ Gemini แล้วเราก็ต้องบอกว่าเอา Gemini แบบช่วยคิดคำถามให้หน่อย สมมุติเราบอกว่านี่มาถึงเราเลือกไฟล์เดิมนะ มัน cross ไฟล์กันได้แบบนี้นะ จากไฟล์นี้ form to check เฮ้ bug ยังภาษาไทยยัง bug ต้องรอมันนิดนึงนะ create form ผมพิมพ์ไปแค่นั้นว่าอยาก survey รสชาติใหม่ๆ ว่าคนที่ชอบกินมัทฉะชอบแบบไหนแบบนี้เห็นปะแล้วกด create form อ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษอยู่มันจะเป็น bug นิดนึงในมุมผม แต่อย่างน้อยมันช่วยเราในการเนี่ย พวกเนี้ยให้ออกมาได้แบบดีขึ้นน่ะ ง่ายขึ้นน่ะ แล้วเรามารีวิวแล้วเรามาแก้เองแบบเนี้ยใช้เวลาน้อยลงเยอะมากในการทำฟอร์ม ยิ่งถ้าเดี๋ยวภาษาไทย support ก็น่าจะยิ่งดีกว่านี้นะ ภาษาไทยมัน support เยอะไหม จริงๆ ถ้ามาลองดูในหน้าแอดมินนะครับ ตอนนี้ภาษาไทย support Gemini Notebook LM หมดแล้ว ส่วนเนี่ยใน Google Doc พวกนี้เดี๋ยวกำลังจะมาเห็นไหมในหลาย ๆ แอปมันก็กำลังจะมาเป็น pipeline ของเขาอยู่ที่เขากำลังจะ develop ต่อเนาะ ถัดไป Gmail Gmail เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจที่รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มมีอีเมลเยอะตามไม่ทันเราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ สรุปเมลเกี่ยวกับ PMAT ให้หน่อย เขาก็จะไปอ่านเมล เราสามารถใส่เงื่อนไขได้นะ สรุปเมลเกี่ยวกับ PMAT ที่เรายังไม่ได้อ่านให้หน่อยแบบนี้ก็ได้ ฟิลเตอร์ไปเพิ่มหรือพิมพ์ไปเพิ่มว่าขอแค่ภายในเดือนนี้แบบนี้ก็ได้ คือมันสามารถทำให้เรา recap บางประเด็นได้เร็วมากขึ้น ข้อเสียอย่างเดียวมันยัง action ไปลบอีเมลที่ส่งมาจาก PMAT แบบนี้ Microsoft แบบเนี้ยไม่ได้ อันนี้เสียดายนิดนึงComet ทำได้ แต่ Gemini ยังทำไม่ได้ เดาว่ากลัวพลาด เดาว่ากลัวพลาด หรืออีกอันนึงที่ผมชอบมากเลยคือปฏิทินครับ Google Calendar เช็ค ปฏิวันนี้ให้หน่อย มันสามารถลิงก์กับ Google Calendar ครับ แล้วก็บอกปฏิทินทั้งหมดที่เกี่ยวข้องวันนี้เราทำไป 13 อย่างเลยละประมาณนี้ให้กับเราได้ สั่งกดแก้ปฏิทินเพิ่มเงื่อนไขในปฏิทินก็ได้หนึ่งในฟีเจอร์ที่ผมชอบมากคือการใช้ Gemini ลงปฏิทิน สมมติผมเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วบอกว่าอยากจะไป เติมความรู้เรื่อง AI เนาะในงาน Digitech ปีนี้นะครับ ผมบอกว่าผมขี้เกียจก๊อปผมก็แค่กด Copy มากด Copy รูปมา ผมเข้าที่ Gemini ครับ ผม Copy รูปลงไปแล้วบอกว่าลงปฏิทินให้หน่อย รายละเอียดในรูปอ่ะมันก็จะลงปฏิทินให้เลย จริงอีเวนต์นี้เดี๋ยวผมไปเนาะแล้วผมลงไว้แล้วมันก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ เพิ่มปฏิทินลงปฏิทินแก้ปฏิทินโดยการโยนรูปไปให้ มันใส่ทั้งเดทมันใส่ทั้ง location เนี่ยลงปฏิทินได้ง่ายมาก หรือแบบว่าจันทร์ถึงศุกร์ในสัปดาห์นี้ ผมจะไปกินข้าวกับพ่อ ผมลงแบบนี้ไว้ มันก็จะขึ้นเป็นปฏิทิน 5 วันแบบนี้ต่อมาให้เลยแบบ อันเนี้ยใช้งานง่ายขึ้นมาก ถ้าถามว่าชอบอะไรมากที่สุด ชอบฟีเจอร์นี้ทุกคน ถัดไปเป็น Google Drive นะครับ Google ได้ทำอะไรได้ไหมทำอะไรได้บ้าง แต่อาจจะยังทำไม่ได้เยอะ เช่นผมบอกว่า เฮ้ยใน Drive เนี่ยครับ น้องๆคุยงานกันแล้วเราไม่ทัน เราสามารถมากดเนี่ยแบบ catch me up ไฟล์นี้มีการอัปเดตยังไงบ้าง มีการคุย มีการแก้ไขแบบไหนบ้าง หรือ summary this file มันก็จะเรียก Gemini มาด้านขวาครับ แล้วมันก็จะ process ไฟล์ 3-4 ไฟล์ได้นะ แล้วเรากด Gemini ปุ๊บ มันจะสรุป 4-5 ไฟล์แบบนั้นนะออกมาเป็นด้านขวาแล้วเราคุยต่อจากไฟล์ที่เราเลือกเอาไว้ได้ เห็นไหมภาษาไทยยังมีประเด็นอยู่นิดนึงนะ แต่มีไม่เยอะนะครับ ไปเป็น Google Chat ซึ่งผมไม่ได้ใช้ แต่ผมเคยเห็นองค์กรที่ใช้ Google Run แบบครบวงจรใช้ Google Chat ซึ่งดีมากดีกว่า Line อีกนะ แล้วก็เนี่ย ถ้าใครคุยคุยอยู่แล้วเราสามารถไปกด Gemini ด้านขวาบนเนี่ยครับ แล้วบอกว่า เฮ้ย ตามไม่ทันนะช่วยสรุปประเด็นที่ห้องเมื่อกี้คุยกันให้หน่อยอ่ะสามารถตามการเมาได้ทันนะก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เออเท่ดีถ้าใช้ Google Chat ครบฟีเจอร์น่าจะคุ้มค่าอยู่นะ น่าจะคุ้มค่าอยู่นะขึ้นนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันคือ Google Meet นะครับ Google Meet เนี่ย ถ้าจ่ายเวอร์ชัน Workspace Record ได้ด้วยเหมือน Zoom เลยนะ เข้า Google Drive นะ แต่สิ่งที่ผมมาตื่นเต้นมาก อันที่หนึ่งคือไอ้ turn on caption เนี่ย ถ้าเราคุยกันหลายภาษา แล้วอีกคนหนึ่งพูดภาษาไหนมา มันก็จะค่อนข้างตรง เห็นความค่อนข้างตรงมันปะทุกคน เนี่ย มันแบบ speech to text ได้ค่อนข้างแม่นยำสุดๆ นะ ซึ่งเป็น Live Caption นี้สามารถ translate ได้ด้วย คือ translate ข้ามไปกันมา แต่แปลมาเป็นไทยอ่ะอาจจะยังไม่ได้ แต่คิดว่าอีกนิดเดียวมันจะได้แล้วนะ ด้านขวามันมีฟีเจอร์หนึ่งอยู่ ชื่อว่า Let Gemini Take Note ลุ้นมากตอนซื้อมาสุดท้ายแล้วว่ายังไม่มีภาษาไทย support เสียดาย มันคือถ้าเรา record เสร็จ ถ้ามีฟีเจอร์นี้ มันจะถอดเสียงที่เราสรุปประชุมกันออกมาเป็น Google Doc ให้อัตโนมัติ แต่ภาษาไทยยังไม่ได้ เรียกว่ายังไม่มีอยู่ในแผนเลยด้วย เสียดายระดับหนึ่ง แล้วเขาก็มีฟีเจอร์ใหม่ ซึ่งอันนี้ก็ยิ่งมากกว่า คือน่าจะได้แค่ภาษาอังกฤษเท่านั้น Ask Gemini in Google Meet หมายความว่าคุยคุยกันอยู่เนี่ย แล้วตามไม่ทัน เฮ้ย ช่วยสรุปไอ้เมื่อกี้ที่ช่วย catch up เมื่อกี้ที่เราพลาดไปหน่อย ถามแบบ real time อะระหว่างเข้า Google Meet อยู่อะก็ต้องรอ ฟีเจอร์นี้ลุ้นมาก เพราะว่าเรา meeting ผ่าน Google Meet ทุกวัน มันทำอันเนี้ยข้างล่างได้แล้ว มันก็ควรจะทำอีฟีเจอร์ take note เมื่อกี้ได้ด้วยเนาะแต่ไม่รู้ทำไมมันถึงยังทำไม่ได้ เดาว่ามันจะต้อง detect ภาษาได้อัตโนมัติ แต่จริงๆ Gemini ใน AI Studio มันก็ detect ได้อัตโนมัติเนาะต้องรอรอรอนิดนึง ถ้าอันนี้ได้นะ งานผมงานน้องๆในบริษัทผมจะง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยเปอร์กิมมิกก็คือ AI ในการช่วยทำให้หน้าเราเออดีมากขึ้น Studio Light คือไม่ต่างมาก เพราะว่าตอนนี้ใช้ iPhone อยู่มันก็ Studio Look Studio Light อยู่แล้วเนาะฟิลเตอร์แบบเนี้ยหรือ background แบบเนี้ยที่ใช้ Gemini generate background แบบเนี้ยสามารถใช้ได้ ที่รอที่สุดคือถอดคลิปสรุปประชุมออกมาให้เราเนี่ยแหละ กลับมาที่ True Business นะครับ ผมถาม True Business ไปเพิ่มคำถามที่ 2 ว่า ไหนบอกหน่อยซิว่าต่างจาก GooglePartner เจ้าอื่นยังไงบ้าง True ตอบมาอย่างมั่นใจมากเลยครับว่ามีทีมงานไทยพร้อม support 24/7 คือ Google ขาย Google Workspace ผ่านตัวแทนจำหน่ายเยอะมากๆ คือมีทั้งฝรั่งมาขาย มีคนไทยมาขาย แต่อันนี้เขาพอการันตีว่าเป็นคนไทยที่พูดกันเข้าใจง่ายๆอะ support ตลอด 24/7 เหมาะสำหรับธุรกิจอีคอมเมิร์ซธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่มี IT support อ่ะก็คือใช้ support ของ True เป็นคนช่วยแก้ปัญหาทำให้ธุรกิจเรา run ต่อไปได้ มีทีมงานไทยช่วย support ตลอด 24 ชั่วโมง ลดปัญหาเรื่องภาษา และเวลาในการ support ที่อาจจะเกิดจากศูนย์บริการจากต่างประเทศนะครับ ก็คือถ้าใครซื้อผ่าน Google ตรงๆอ่ะมันก็จะยุ่งยากนิดนึงในการ support แค่โทร 239 หรือดูรายละเอียดที่ business.true.th นะครับ สามารถแก้ปัญหาได้ทันทีไม่ต้องรอแล้วก็ตรงจุดด้วย อีกอันหนึ่งที่เขาบอกก็คือการซื้อ Gemini ใน Google Workspace ข้อดีคือมันได้หลาย ๆ อย่างพร้อมกันในทีเดียวครับ มันได้ทั้ง AI ครับ มันได้ทั้งอีเมลธุรกิจโดเมนของตัวเองครับ แล้วมันก็ได้เรื่อง Team Management เรื่องความปลอดภัยด้วย สามารถ manage เรื่อง DLP เนาะ Data Loss Protection ก็คือต้องซื้อแยกระหว่าง Gemini กับ Notebook LM ด้วย เพราะว่าแพ็กเกจ Business Standard ครับ มี AI ที่เป็นทั้ง Gemini Notebook LM พวก Google Vids แบบเนี้ยรวมในราคาเดียวแล้ว คุ้มค่ากว่าการซื้อ AI Pro แยกต่างหากมาก ๆ เนาะ สมมุติผมบอกว่าผมจะเปิดร้านมัทฉะขึ้นมาใหม่นะ ผม search Google Doc นะครับ ให้เขาไปหาดูไฟล์มัทฉะนะครับ แล้วลองดูซิว่าผมต้องทำอะไรเพื่อเปิดร้านใหม่ขึ้นมาบ้าง เห็นไหม เขาไปหาไฟล์จนเจอแผนธุรกิจมัทฉะของผมด้วยนะครับ สรุปข้อมูลออกมาให้เนาะว่าต้องทำอะไรบ้างนะ เรียบร้อยแล้วกด add ปุ๊บ Google Keep ครับ แล้วผมบอกว่าเอาสิ่งที่ต้องทำแตกเป็น task ลง Google Keep เป็น To Do ให้หน่อย To Do List ยุคโบราณของเขาหรือจะเป็น Google Task ตัวใหม่ของเขาก็ได้เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะใส่ใน Google Keep ให้แล้วเราก็กดเข้าไปที่ Google Keep ไม่มีเวลาทำ To Do List ขึ้นมาเอง สามารถใช้อันเนี้ยในการวางแผน To Do List ได้ คุยกับ Gemini Research เสร็จเรียบร้อย แปลงมันเป็น Action ทำให้ Business เราเกิดขึ้นจริงได้เร็วมากขึ้น อีกไฮไลท์หนึ่งที่ไม่คิดว่าจะให้มาก็คือ Notebook LM นะครับ ซึ่ง Notebook LM เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน Plus ด้วย คลิปนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกที่ Notebook LM มากมายขนาดนั้นเนาะทุกคนน่าจะรู้จุดแข็งสุดๆของเขาอยู่แล้วเนาะแค่พอมันเป็น Notebook LM Plus ครับ ความจุมันเพิ่มได้ 5 เท่านะ แล้วก็เนี่ยเหมือนเดิมเลย เราจะเอาไฟล์จาก Google Drive เราก็ได้หรือจากเว็บก็ได้ เช่น 10 ล้านมัทฉะ มันใช้ Google ในการหา หาเสร็จเราเลือกไฟล์ที่เราต้องการ เรากด Import ปุ๊บ เรากด Mind Map เพื่อทำความเข้าใจไฟล์ทั้งหมด ตัวใหม่ๆ มันมี Report ด้วยนะ ซึ่งเราสามารถ Customize Report สรุปเทรนเหมือน Set Prompt Standard เอาไว้ Blog Post เราจะเปลี่ยนอันนั้นเป็นบล็อกยังไงได้บ้างแบบเนี้ยเราก็ไปแก้ตรงเนี้ยได้นี่โหดมาก แล้วเราก็เข้าใจเทรนด์เข้าใจ Business แบบเนี้ยเข้าใจองค์ประกอบของธุรกิจ การศึกษาข่าวต่างๆ ศึกษาเทรนด์ต่างๆ มาใช้ตัดสินใจในโลกธุรกิจแบบเนี้ยง่ายขึ้นเยอะมากๆ จะเปลี่ยนมันไปเป็นพอดแคสต์ไปเป็นวิดีโอวิวอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้ว จุดแข็งของเขาเลยคือมันแชร์กันได้ด้วยนะ ให้น้องๆในธุรกิจเราแบบเนี้ยมาศึกษาเทรนด์ร่วมกันในก้อนก้อนเดียวแบบเนี้ยก็ทำได้ อันนี้คือจุดแข็งเขาเลย ไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มด้วย เพราะถ้าใครจ่ายแบบ Gemini ปกติใช้ Notebook LM ถึง limit มันจะบอกให้จ่ายเพิ่ม อันนี้ก็คือรวมอยู่ในแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว Notebook LM เนี่ยเห็นไหมมันใส่ไฟล์ได้เยอะมาก เรียกว่าทุกประเภทจักรวาลไฟล์เนี่ยมันสามารถใส่ได้ครับ เพิ่มเติมได้ 5 เท่า แล้วไฟล์ก็จะปลอดภัยกว่าเวอร์ชั่นปกติ โน้ตบุ๊กสูงสุดได้ 500 เล่ม มีแหล่งข้อมูลสูงสุดต่อโน้ตบุ๊กได้ 300 แหล่งต่อ1โน้ตบุ๊กนะ โหดมาก โควต้ารายวันคุยได้ 500 คำถามแชทครับ 20 Audio Overview 20 Video Overview คือ 1 วันเราจะ research อะไรขนาดนี้มันไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ แค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะ แค่นี้ก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ขอไม่เปิดของบริษัทให้ดูละกันนะคือ คนที่เป็นเจ้าของบริษัทครับ หรือเป็นแอดมินนะ มันจะมีแท็บนี้โผล่ขึ้นมาครับ Generative AI เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าน้องๆคนไหน ใช้ AI ยังไงบ้าง คือไม่ได้ไปดูว่าน้องๆ prompt อะไรนะ เพราะว่าก็เป็น privacy ของเขาเนาะ แต่ดูได้เลยว่าน้องคนนี้ใช้ Gemini คุยกับ Gemini กี่ครั้งแล้ว ใช้แล้วคุ้มค่าไหม หรือมีอะไรแปลกๆไหม นี่จุดแข็งของการซื้อ Google Workspace ครับ คือมีพวก log มีพวก Audit log เยอะพอสมควรทำให้ไปเห็นพฤติกรรมต่างๆ ที่เสี่ยงกับธุรกิจหรือเปล่า หรือไม่เสี่ยงใช้คุ้มค่าหรือเปล่า หรืออาจจะยังไม่ใช้เลย ผมเปิดเข้าไปดูก็คือน้องๆก็ใช้ไม่ค่อยเยอะครับ ถึงไปบอกน้องๆว่าอย่างน้อยไปแต่งภาพผ่าน Nano Banana ก็ดี ใช้ให้คุ้มหน่อย ใช้ให้คุ้มหน่อย อันหนึ่งที่จริงๆคาดหวังว่าจะได้เราไม่ได้ก็คือ Google Sites คือก็เสียดายนิดนึง แต่ตัวที่ได้เราเซอร์ไพรส์มากกว่าคือ AppSheet ครับ AppSheet อ่ะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เครื่องมือทำแอปของ Google เนาะกด create ปุ๊บแอปมี Gemini ช่วยทำแอปครับ ช่วยออกแบบ Database เบื้องต้นได้เลยอ่ะมาถึงเนาะผมก็พิมพ์ไปเลยอ่ะผมอยากได้แอป CRM แบบ B2B ในการเก็บและติดตามข้อมูลลูกค้าจากจุดๆๆซึ่งถ้าอันนี้ทุกคนไม่ชัด ทุกคนก็ไปคุยกับ Gemini แล้วบอกว่าช่วยเขียน prompt ในการทำแอปให้หน่อย แล้วก็อธิบายแอปที่ตัวเองอยากได้เนาะผมทำเสร็จปุ๊บ มันก็จะสร้าง table ทีละตาราง confirm ตารางหน่อย ตารางแบบนี้โอเคไหมอ่ะตารางโอเค fill ครบ กด create ปุ๊บ น้องก็จะไปทำแอปตามปกติให้ แต่บอกเลยว่าเร็วกว่ามากๆ เมื่อก่อน AppSheet ทำยากมากๆ โอเคมาแล้วทุกคนกดเข้าไป test ได้นี่ test แบบนี้ อันนี้คือข้อมูลที่เขา mock up มาให้นะครับ ตาม field ต่างๆอ่ะ contact opportunity ดูว่า lead มันเป็นยังไงบ้าง activity ของแต่ละ opportunity เป็นยังไงบ้างแบบนี้จะ try ตรงนี้ก็ได้ หรือจะกลับไปแก้ข้างในแบบนี้ด้านขวาแบบนี้ ก็ได้ ไปเปลี่ยนธีมแบบนี้ก็ได้ คือ AppSheet มีมานานแล้ว แต่ AppSheet สร้างยากมากบอกตรงๆทุกคน เพราะว่ามันก็ใช้เทคนิคอยู่นิดนึง แต่เนี้ย เราสามารถใช้ Gemini ในการช่วยสร้างแบบนี้โอ้อันนี้เซอร์ไพรส์อยู่นะครับทุกคน หมดแล้ว ไม่น่าเชื่อ เรียกว่าเป็น AI พริบตาเดียวได้เลย เพราะว่ายาวนานมากๆนะ เจาะลึกมาก บอกแล้วว่าตั้งใจทำคลิปนี้ เพราะว่าเดี๋ยวว่าจะส่งไปให้น้องๆในทีมดูด้วยว่ามันมีฟีเจอร์อะไร เราจะได้ใช้ Gemini ใน Google Workspace ให้มันคุ้มค่าสุดๆ และทำให้การทำงานในโลกธุรกิจอ่ะมันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ ดูคนที่รับผิดชอบได้ ระบบ Personal ไม่มี log นะ ไม่มี log นะครับทุกคน อันนี้ผมก็ใช้บ่อยพอสมควรเนาะ ปลอดภัยได้มาตรฐานครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลครับ Google Workspace ผ่านการรับรองมาตรฐานสากลเยอะมาก ISO SOC HIPAA เต็มไปหมดเลย ซึ่งใช้กับพวกธุรกิจการเงินประกันสุขภาพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ ระดับ Personal อ่ะ ถ้าเราซื้อผ่าน Gemini ปกติครับ ปลอดภัยแค่ระดับบุคคล แต่ไม่มีใบรับรองพิเศษ คือ Security มันคนละเลเวลกันนะครับ แล้วก็คุ้มค่าเมื่อมีทีมครับ ถ้าจ่าย AI Pro เนี่ย เราจ่ายต่อเดือนเท่ากันเนาะ แต่ Google Workspace เขาจะมีแพ็กเกจบางอย่างที่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูอยู่ว่า True Business เขามีแพ็กเกจซื้อ 20 คนขึ้นไปลดเหลือประมาณนี้ ซึ่งมันอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ถ้ามากดเลขกันจริงๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายทำงานได้เป็นทีมจริงครับ ก็คือมันมีระบบเรื่องสิทธิ์นี่แหละ ถ้าใครทำธุรกิจมาสักพักจะรู้ว่าเรื่อง Data ก็เป็นเรื่องที่เราระแวงมากๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องหยิบ Data อะไรเข้ามาในองค์กร น้องแชร์ Data อะไรออกไปให้ลูกค้า น้องแชร์ Data ที่เป็นความลับขององค์กรไปหรือเปล่า มันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นเยอะมาก ซึ่งไอ้พวกนี้มันป้องกันได้เนาะ สรุปเป็นภาษาเข้าใจง่ายๆ ก็คือ Google AI Pro ครับ เหมาะกับคนเดียวหรือทีมเล็กที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแชร์ข้อมูล เช่น Creator หรือ Freelance แต่ถ้าใครเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเป็น SME แล้ว Google Workspace with Gemini เหมาะกับ SME จริงๆ ที่มีทีม มีลูกค้าและมีข้อมูลที่สำคัญ และยิ่งมีหลายคนยิ่งคุ้มค่ากว่า ประโยคขายปะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงทุกคน และเหตุผลทั้งหมดเหล่านี้สำหรับคลิปนี้น่าจะช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าไอ้ Gemini ใน Google Workspace มันคุ้มจริงๆไหม และถ้ารู้สึกว่ามันคุ้มนะ เขาอุตส่าห์มาสปอนผมให้ทำคลิปนี้นะ ก็แนะนำให้ทุกคนนะครับ ติดต่อ True Business ไปได้เลย เพราะว่า 1 True Business เป็น Google Cloud Partner ระดับพรีเมียมซึ่งมีไม่เยอะมีไม่กี่เจ้านะ 2 คือมีคนไทย support 24/7 เลย นี่แล้วก็แอบไปดูใน Facebook มา ก็จะมี AI Masterclass นะครับ ที่เป็นพวกสัมมนาออนไลน์ที่เขาจัดบ่อยมากๆนะ ในการช่วยแบบให้เจ้าของธุรกิจนะครับ สามารถใช้เครื่องมือเหล่านี้ให้ได้คุ้มค่านะคอร์สอบรมแล้วก็ webinar ฟรีหลายครั้งมากๆ แล้วก็ยังมี solution อื่นๆ ที่แบบสมมุติว่าใครไม่อยากจบด้วย solution เดียวก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ ใครเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็น SME ที่สนใจเครื่องมือในการเริ่มต้นธุรกิจครับ ไปลองกันได้ครับ Gemini for Google Workspace คลิปหน้าจะเอาเครื่องมือหรือ AI ตัวไหนดีๆ มารีวิว รอติดตามกันนะครับ